ตำรวจหนุ่มทำหน้าที่พ่อไปรับน้องเรซซิ่งกลับจากโรงเรียน จากกรณีที่ทางด้านแพท ณปภา ตันตระกูล เปิดใจผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิง ใจอ่อนยอมเปิดตัวตำรวจหนุ่มรุ่นน้องเป็นแฟนแล้วนั้น ล่าสุดทางด้านตำรวจหนุ่มหล่อก็ได้ออกมาโพสต์คลิป ขณะที่กำลังไปรับน้องเรซซิ่งกลับจากโรงเรียน ทำหน้าที่แทนคุณแม่หลังน้องเรซซิ่งมีอาการตัวร้อน โดยระบุข้อความว่าคุณครูบอกลูกตัวร้อนๆไม่น่าร้อนนะ ฮ่าฮ่าท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดหัวใจให้กันรัวๆ